สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับเราสองคนนะคะ พี่ภูมิและก็โน้ตค่ะ ถึงแม้ว่ารองเท้าส้นสูงจะทำให้ผู้หญิงเราดูขาเรียวงามขึ้น ดูหลังตรงดูสง่างามนะคะ แต่ว่าต้องแลกกับความเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการปวดเข่าปวดขานะคะ ปวดข้อ และก็กล้ามเนื้อล้าค่ะ รวมถึงมีอาการชาที่ขาด้วย ลามไปถึงปลายนิ้วเท้า แถมยังเป็นตาปลาอีกต่างหากนะคะ
โอ้โห นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยได้ข่าวว่าสาวๆหลายคนเนี่ยประสบอุบัติเหตุจากการใส่ส้นสูงนะครับ
เป็นยังไงคะ
เขาเรียกว่าตกส้นสูงหรือบางคนที่ตกตึกเลยนะครับน่ากลัวจริงๆครับตกมาทีนี้ก็เรียกว่าขาพลิกขาแพลงกันครับแต่ถึงแม้ว่าจะประสบอุบัติเหตุ
ตกตึกไหม สูง ค่ะ ค่ะ
จะมีข้อเสียเยอะแยะมากมายผมเชื่อครับ
ค่ะ
สาวๆส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีวันที่จะเลิกใส่ส้นสูงหรอก ทีนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อสมรรถภาพทางเพศหรือความต้องการทางเพศของเราหรือเปล่าครับ
โอ้โห
อันนี้น่าสนใจนี่สาวๆจะเริ่มแคร์แล้ว
ค่ะ
วันนี้ในรายการนะครับเราจะมาฟันธงกับคุณหมอวิวของเราในช่วงติวรักเต็มร้อยอย่างแน่นอนครับ
ถ้าอย่างนั้นพลาดไม่ได้นะคะ ต้องติดตามกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไปชมไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้กันก่อนค่ะ ว่ามีอะไรเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างค่ะ
อยู่ก่อนแต่งดีกว่าเพราะว่าแบบศึกษาดูใจกันก่อนถ้าเกิดแต่งไปแล้วเลิกก็อายเขา
เราไม่กลัวเหรอเว้ยสังคมจะดูว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่าอะไร
2014แล้วพี่
ได้อยู่เนาะ
อ่า
คนจะใส่รองเท้าเขย่งเกร็งกอยได้นี่ต้องเกร็งกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานก็อาจจะทำให้เพศสัมพันธ์ดีขึ้นแต่ไม่มีงานวิจัยยืนยัน มีงานวิจัยยืนยันว่าส้นสูงนี้กลับทำให้ปวดน่องปวดเข่ากระดูกทับเส้นสวยมาพร้อมกับเจ็บ
ห้องปฏิบัติการแม็กแห่งนี้เป็นแหล่งฝึกฝนให้นักศึกษาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานีได้ออกแบบสร้างสรรค์ตกแต่งภาพและตัดต่อไฟล์วิดีโอเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันโอ้โห แม่แจ๋วสุดๆไปเลยครับ
โน้ตนะครับตัวโน้ตอยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆกับรูปกล้องนะครับตัวโน้ต
คราวนี้
คลิกหนึ่งครั้งครับ
มาดูการออกแบบความรักกันบ้างดีกว่าว่าน้องๆจะมีไอเดียรักเก๋กูดขนาดไหนในช่วงรักเลือกได้ครับผม
อยากถามน้องๆว่าระหว่างอยู่ก่อนแต่ง กับแต่งก่อนอยู่แบบไหนจะทำให้รักเราชัวร์กว่ากัน
ตัวเองเราก็คบกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ เมื่อไหร่ตัวเองจะย้ายมาอยู่กับเขาอ่ะเขาคิดถึงตัวเองอ่ะคิดถึงตัวเองแทบเป็นบ้าเลยอ่ะ
ตัวเองเวอร์ตลอดเลยนะ เขาเป็นผู้หญิงนะ จะให้เขาไปอยู่กับตัวเองก่อนแต่งได้ยังไงล่ะ มันดูไม่งาม เขาอะเป็นผู้หญิง ตัวเองอะต้องให้เกียรติที่บ้านเขาด้วยนะ
โหยแบบเนี้ยตัวเองก็หมดรักเขาก่อนพอดีอะดิแล้วแบบนี้จะให้รักชัวร์เนี่ยต้องอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่ดีนะ
ต้องแต่งก่อนอยู่สิ
ต้องอยู่ก่อนแต่งก่อนอยู่ไม่อยู่ก่อนแต่งเลยถึงจะเข้า
ต้องแต่งก่อน เขาเป็นผู้หญิงนะ ตัวเองอะทำอย่างนี้ไม่ดีนะ
เธอมาอยู่ก่อนแต่งเถอะ
ต้องแต่งกันก่อนแต่งงานก่อน
แต่งกัน อยู่
หลบสายตาเราใหญ่เลยอะ
มีรายชื่อพี่ใคร request มาไหม
มีค่ะ
ระหว่างการอยู่ก่อนแต่ง กับแต่งก่อนอยู่แบบไหนน่าจะ รักชัวร์มากกว่ากัน
แต่งก่อนอยู่พี่คนอื่นมองก็ดีดีด้วยพี่แบบ แต่งกันก่อนเงี้ยพี่
เราคิดว่าอยู่ก่อนแต่งมันผิดตรงไหน
มันไวไปแล้วพี่
แล้วไม่กลัวว่าแต่งไปก่อนแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่กลัวรักล่มภายหลังเหรอคะเพราะว่าเลิกกันหลายคู่ก็มีนะ
หาใหม่พี่
ทุกวันนี้เนี่ยคบกับแฟนมานานยัง
ค่ะ
ไม่ค่ะ
เพิ่งคบนะเพิ่งคบนะ
อืม
เราคิดว่าแบบไหนน่าจะรู้จักแฟนชัวร์มากกว่ากัน
อยู่ก่อนค่ะ
อยู่ก่อน
อยู่ก่อนแล้วแต่งทำไมอะคะ
ทำไมถึงคิดว่าอยู่ก่อนถึงดีกว่าคะ
ก็ถ้าเกิดเขาดีหรือไม่ดีจะได้เลิกกันไปไม่ต้องแต่งอะค่ะ
เชิดอีกเชิดอีก
น่ารักอย่างนี้มีแฟนยังเอ่ย
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว
สำคัญไหมทุกวันนี้ถ้าจะรู้จักใครสักคนหนึ่งควรจะต้องย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันเพื่อเป็นการทดลองก่อนไหมหรือว่าโนโนแต่งงานก่อนแล้วค่อยย้ายเข้า
อยู่ก่อนแต่งดีกว่าเพราะว่าแบบศึกษาดูใจกันก่อน
โอ้ ค่ะจะได้เรียน
อ๋อ
ถ้าเกิด
รู้อะไรกันบ้างอ่ะอยู่ก่อนแต่ง
ใช่ ถ้าเกิดแต่งไปแล้วเลิกก็อายเขาอืม
ค่ะ
มันมีอะไรบ้างที่เรา อาจจะไม่ได้เรียนรู้มันจะเรียนรู้แค่ตอนไปอยู่ด้วยกันอย่างเช่นพี่อยากรู้
ก็หลายๆเรื่องนะคะ นิสัยเจ้าชู้
ความเจ้าชู้
ใช่
เพราะเราอยู่มัน24ชั่วโมงเราต้องรู้แน่นอนใช่ไหม่
ใช
เราไม่กลัวเหรอเว้ยสังคมจะดูว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
2014แล้วพี่
ได้อยู่เนาะ
อ่า
นี่เป็นไอเดียรักบางส่วนเท่านั้นนะครับ ก่อนกลับมารวบรวมผลโหวตเราลองไปฟังความคิดเห็นจากวัยรุ่นขาช็อปกันบ้างดีกว่า
อยู่ก่อนแต่งอะค่ะ จะได้รู้ว่าเขาจะรับนิสัยอะไรเราได้หรือเปล่า
แต่งก่อนอยู่ค่ะพ่อแม่ก็จะสอนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะว่าแต่งก่อนอยู่มันจะดีกว่าสำหรับผู้หญิงไทยเรานะคะ
อยู่ก่อนแต่งน่าจะชัวร์กว่าค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
อยู่ก่อนแต่งค่ะ อย่างน้อยมันทำให้เรารู้จักนิสัยกันมากขึ้นดีกว่าแต่งกันแล้วเข้ากันไม่ได้
อยู่ก่อนแต่งได้ศึกษาได้เรียนรู้ชีวิตของกันและกันนะฮะ
แต่งก่อนอยู่ดีกว่านะครับยึดถือตามประเพณีไทยถ้าเรามาอยู่ก่อนแต่งเนี่ยบางทีผู้หญิงเขาอาจจะมีอะไรที่เสียหาย
แต่งแล้วค่อยอยู่ดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่ก่อนแต่งถ้าไม่ถูกใจกันเลิกกันไปฝ่ายผู้หญิงก็เสียหายอะค่ะ
อยู่ก่อนแต่งมากกว่าค่ะ คือผู้ชายแรกๆอย่างเงี้ยลายมันก็จะยังไม่ออกใช่ไหมคะ อยู่ไปเรื่อยๆ มันก็แบบเริ่มเผยออกมานิดนึงเผยออกมานิดนึงอะค่ะ
อุ้ยกลุ้มครับกลุ้มกลับมาให้น้องๆวิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานีช่วยสรุปผลโหวตให้ดีกว่านะครับน้องๆบอกว่าอยู่ก่อนแต่งชัวร์กว่า 80.57% แต่งก่อนอยู่ 19.43% แม่ผลโหวตออกมาอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับไปฟังข้อคิดดีๆจาก Love Tutor ของเรากันก่อนดีกว่าครับ
ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเมื่อ5 ปีที่แล้วเราทำงานวิจัย เกี่ยวกับเรื่องการอยู่ก่อนแต่งกับแต่งก่อนอยู่ เราพบว่าคนที่แต่งก่อนอยู่เนี่ยมีชีวิตสมรสที่ราบรื่นกว่าคนที่อยู่ก่อนแต่ง นั่นก็คือข้อมูลจากการวิจัยทีนี้ข้อมูลจากการวิจัยอันนั้นเขาอธิบายว่าอย่างไรเขาอธิบายว่าคนที่อยู่ก่อนแต่งเนี่ยตั้งความหวังว่าเราจะมองเห็นความผิดพลาดของกันและกันเพื่อที่จะไม่อยู่ด้วยกัน น้องเข้าใจไหมครับเหมือนตะกี้ที่น้องๆเขาตอบเงี้ยอยู่ไปเลยให้มันรู้เลยว่านิสัยเร็วๆเป็นยังไงถ้าไม่ดีจะได้เลิกกันเพราะฉะนั้นธงที่มันตั้งคือจะเลิกกัน นะครับไม่ได้จะยอมกันเพราะมันหาแต่สิ่งที่ไม่ดีกันและกันอยู่น้องๆเข้าใจไหมครับผมพยายามจะให้เป็นทฤษฎีนะส่วนคนที่แต่งก่อนอยู่เนี่ย เขาก็อาจจะโดนประมาทหน้าว่าแบบนี้เนี่ยโอกาสจะรักยืนยาวจะน้อยทั้งสองคนพยายามที่จะเข้าใจกันไว้ใจกันช่วยเหลือกันเพื่อจะประคองชีวิตคู่ไปเรื่อยๆเพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ย ก็อยู่กันยืนยาวกว่า เพราะว่าสามีภรรยาซึ่งอยู่กันจนเฒ่าจนแก่นั้นเขาอยู่กันเพราะเขาเห็นความดีกันและกันแล้วเขามองข้ามจุดอ่อนกันและกันไปถ้าเกิดเป็นแบบนั้นไม่ว่าคุณจะแต่งก่อนอยู่หรือคุณจะอยู่ก่อนแต่งคุณก็ไม่มีปัญหา แต่ปัญหาพศนี้พศที่อยู่ก่อนแต่งก็คือ
ครับ
สตรีไทยโดยเฉพาะสตรีวัยรุ่นตั้งครรภ์เป็นอันดับหนึ่งเอเชียและตั้งครรภ์เป็นอันดับสองของโลกครับ มันน่ากลัวไหมครับและปีหนึ่งทำแท้งกันอยู่ 300,000 กว่าคนการอยู่ก่อนแต่งนั้นมีอันตรายสำหรับผู้หญิงค่อนข้างจะมากว่ามีโอกาสที่จะตั้งท้องถ้าไม่ระวังตัว หรือจะติดโรคมาโดยไม่รู้ตัวส่วนรักจะยืนยาวหรือไม่ยืนยาวผมฟันธงให้เลยครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะแต่งก่อนอยู่หรืออยู่ก่อนแต่งถ้าไม่พยายามเข้าใจกันมองเห็นความดีกันและกันเลิกทุกรายครับ
ควรจะใส่รองเท้าเขย่งเกร็งกอยได้นี่ต้อง
ยืดอก
ค่ะ
เกร็งกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานก็อาจจะทำให้เพศสัมพันธ์ดีขึ้นแต่ไม่มีงานวิจัยยืนยัน มีงานวิจัยยืนยันว่าส้นสูงนี่กลับทำให้ปวดน่อง ปวดเข่ากระดูกทับเส้น สวยมาพร้อมกับเจ็บ
ติวรักเต็มร้อยคืนนี้ค่ะมาหาคำตอบเรื่องของสุขภาพภายในของคุณผู้หญิงนะคะพร้อมกับเคลียร์ประเด็นคาใจค่ะที่ว่ารองเท้าส้นสูงนั้นสัมพันธ์กับเรื่องเซ็กส์ของคุณผู้หญิงหรือไม่ถ้ายังไงมาพบกับวิทยากรประจำรายการของเราเลยนะคะขอต้อนรับคุณหมอวิวค่ะคุณหมอชัญวลีศรีสุโขสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโน้ตค่ะสวัสดีค่ะน้องภูมิค่ะ
คุณหมอสวัสดีครับ
ค่ะ
สมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
รองเท้าส้นสูงที่คุณผู้หญิงใส่กันทุกวันนี้ค่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ยังไงบ้างคะ
งานวิจัยมีเกี่ยวกับรองเท้าส้นสูงนะคะเพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยเกินครึ่งทีเดียวนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
ครับ
ที่ชอบใส่รองเท้าส้นสูงนะคะ แล้วก็ใส่เป็นประจำข้อดีของการใส่รองเท้าส้นสูงนะคะที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเซ็กข้อหนึ่งก็คือทำให้สูงขึ้น
ค่ะ
สวย
นะคะสูงขึ้นพอสูงขึ้นก็ขา
ค่ะ เรียวย
เรียวยา
ยาว
าว
ว 3แล้วก็ทำให้รู้สึกเดินสวยนะคะเวลาเดิน
ค่ะสง่า
สง่า
สง่างามอันที่4ก็คือเรื่องของเสื้อผ้าเสื้อผ้าบางอย่างต้องใส่อย่างเช่นรองเท้าบูทสูง
งาม ค่ะ ค่ะ
กับมินิสเกิร์ตเป็นต้น
ครับ
ทีนี้เรื่องของเซ็กส์นั้นมีข้อดีตรงนั้นไหมเขาเชื่อว่าการใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ยต้องเขย่งเกงกอย
ครับ
ค่ะ
นะคะต้องใช้นะคะเท้าส่วนหน้า นะคะรับน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นก็ต้องจิก นิ้วเท้า
อืมค่ะ
และตัวนี่ก็ต้องเอนมาข้างหน้า
ค่ะ
และเราต้องพยายามเอนไปข้างหลังเพื่อเราจะได้สวยงามนะคะ
ค่ะ
สง่ายืดอก
ควรจะใส่รองเท้าเขย่งเกงกอยได้นี่ต้องเกร็งกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะทำให้เรื่องเพศสัมพันธ์ดีขึ้นแต่ไม่มีงานวิจัยยืนยัน
อืม
มีงานวิจัยยืนยันว่านะคะ
อ๋อ ค่ะ
รองเท้าส้นสูงนี่กลับทำให้ 1ตาปลาปวดน่อง
ค่ะ โอ้
ปวดเข่า
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วก็ปวดตะโพกจะต้องเลือกวิธีใส่เวลาที่เราไม่ค่อยเดิน
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่นั่งหรือว่าเดินระยะสั้นๆไม่ใส่ทั้งวันแล้วก็ต้องเลือกรองเท้าหลากหลาย
ค่ะ
ครับ
เช่นเราตอนนี้ใส่ส้นสูงตอนนี้เราต้องใส่ผ้าใบต้องเลือกรองเท้าที่ดีหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะถ้ารองเท้าที่ใส่แล้วเท้าล้ำไปข้างหน้า
ค่ะ
นี่จะทำให้เราตัวเอนไปข้างหน้ามากแล้วก็จะกดรุนแรงนะคะตรงนี้แล้วเราต้องเอนตัวกลับมาก็ทำให้ปวดหลังอย่างรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ปวดหลังเฉยๆไม่เท่าไหร่ปรากฏว่ากระดูกทับเส้น
ค่ะ โอ้โห
อืม
การมีการเคลื่อนของกระดูกหลังตรงนี้ก็จะสวยมาพร้อมกับเจ็บ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพเท้ากันด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาถึงคำถามเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์กันนะคะ หนูมีอาการคันระหว่างขาและก็รอบอวัยวะเพศค่ะตอนเริ่มแรกค่ะเริ่มจากที่หนูแพ้ผ้าอนามัยยี่ห้อหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใส่แล้วมีอาการถลอกเป็นรอยแดงเหมือนกับเป็นแผล
ค่ะ
อืม
ทั้งคันทั้งแสบเลยค่ะจึงทายาแก้คันแล้วก็หายเป็นปกตินะคะ
อืม
ลักษณะอาการก็คือจะเป็นหนังแห้งๆมีการลอกออกมาด้วยค่ะถ้าเรา
อืม อืม
อืม
อืม
เสียดสีโดนก็จะเป็นขุยๆออกมาแต่จากนั้นก็จะมีอาการคันมาเรื่อยๆคัน
อืม
อืม
ปุ๊บหนูทายาปั๊บเลยค่ะเป็นมาประมาณ3ปีแล้วนะคะเพื่อนทักว่าเป็นเชื้อราหรือเปล่าก็ซื้อยาแก้เชื้อรามาทา
อืม
แต่ก็ยังคันอยู่ดี ลามไปถึงก้นก็มีค่ะ มันทรมานมากๆเลยค่ะ ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ทุกวันนี้ยังคันมาก พี่ที่ร้านขายยานะคะ บอกว่าหนูเป็นสังคัง ยิ่งทำให้ไม่เข้าใจค่ะ
ทีนี้เป็นมากขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
จะเป็นอะไรนะคะ จริงๆแล้วต้องไปหาหมอค่ะ
อืม
ไปหาแพทย์ตรวจดูนะคะว่าเป็นอะไร
ค่ะ
คุณอาจจะเป็นโรคผิวหนัง
ครับ
ค่ะ
เช่นสะเก็ดเงิน
อืม
อืม
นะคะสะเก็ดเงินนี่จะเป็นที่อวัยวะเพศได้ แล้วก็ลามไปถึงทางก้นรอบๆทวารหนักด้วย
ค่ะ
อืม
คันมากนะคะอันที่สองเป็นสังคัง
โอ้โห
สังคังคือเชื้อราอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แต่เป็นเชื้อราที่กินเข้าไปในเนื้อ
ค่ะ โอ้โห
อุ้ย
แล้วก็จะเห็นเป็นดวงดวงด่างๆ เป็นดอกเป็นดวงนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วมีผิวลอกเป็นขุยเหมือนที่เล่ามาไหมคะโอ้โห
ก็มีผิวลอกเป็นขุยด้วย ก็เป็นสังคังนะคะ
ค่ะค่ะ
นี่สามเป็นเชื้อราธรรมดาที่ผิวๆ
ค่ะ
นะคะต้องไปตรวจค่ะ ถึงจะรู้ว่าเป็นอะไร และต้องรักษาให้ถูก
อืม
ค่ะ
ถ้าเราเป็นสะเก็ดเงิน แต่เรารักษาเชื้อรามันก็ไม่หายนะคะหรือรักษาสังคัง
ค่ะ อ๋อ
สังคังเป็นเชื้อราในเนื้อแต่เรายามาทาข้างนอกมันก็ไม่หายก็ต้องกินยาฆ่าเชื้อราในเนื้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้ากรณีเป็นเชื้อรา เชื้อรานี่เป็นโรคพฤติกรรม
ค่ะ
คือหลังจากที่เรารักษาแล้วสังคังก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเชื้อราในเนื้อ
ค่ะ
ตรงนี้ถ้ารักษาหายแล้วมันจะกลับมาค่ะเชื้อรานี่กลับมาเกิน
อืม
50%
โอ
อืม
นะคะ
้
เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยนะคะเคยติดเชื้อรา 75% ของผู้หญิงเคยติดเชื้อรา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
และก็ 50% ของในคนที่ติดเชื้อราจะต้องกลับเป็นซ้ำ
ค่ะ
ก็คือเป็น 2-3 ครั้งขึ้นไป
ครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าพฤติกรรมนะคะ
ค่ะ
พฤติกรรมของการเป็นเชื้อราก็คือเปียกชื้น
อืม
ค่ะ
ซึ่งบ้านเราร้อนชื้นนะคะ บางคนสวมใส่ผ้าอนามัยผืนเล็กๆตลอดเวลาก็เป็นการอับชื้นอบตลอดเวลา หรือบางคนนุ่งกางเกงยีนส์คับๆมีเรื่องหนึ่งที่คุณผู้หญิงชอบทำมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็เชื่อต่อๆกันมาก็คือเวลาฉี่
ค่ะ ค่ะ
เอาน้ำล้าง
ครับ
นะคะตรงนี้เนี่ยเนื่องจากผู้หญิงเป็นกลีบเป็นซอกเป็นหลืบเวลาล้างเนี่ยซับไม่แห้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
โดยเฉพาะออกไปนอกบ้านบางทีก็น้ำไม่สะอาดฉีดนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเชื้อรา
อ๋อ ค่ะ
ส่วนใหญ่ชัยมณีจะแนะนำว่าเวลาคุณไปทำงานเนี่ยคุณไม่ต้องล้างคุณซับให้แห้งเข้า
ใช้ทิชชู่ก็พอ
ทิชชูแต่ทิชชูจะต้องเป็นทิชชูที่หนา หรือบางคนที่มีขนเยอะเกินไป อันนี้ชัยมณีก็จะแนะนำเลยว่าคุณควรจะตัดเล็มขนจะทำให้ความชื้นลดลง
ค่ะ ค่ะ
คำถามต่อไปก็ส่งตรงมาจากทาง Facebook นะครับ สวัสดีครับทีมงานชูรักชูรสเพื่อนผมฝากมาถามแฟนของเขาเนี่ยแท้งลูกนะครับแล้วหมอก็ขูดมดลูกให้
ค่ะ ค่ะ
หมอบอกว่าอีก3 เดือนเนี่ยค่อยมีกิจกรรมทางเพศกันแต่เพื่อนผมเนี่ยทนไม่ไหวแล้วครับมีอะไรกับแฟนหลังจากนั้นไม่ถึงเดือนครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเป็นอะไรไหม
การขูดมดลูกนี่จริงๆก็เป็นการปฏิบัติการหัตถการของแพทย์ก็คือเอาเครื่องมืออะไรก็ตามเข้าไปขูดเข้าไปในโพรงมดลูกขูดมดลูกเพราะอะไรมีสาเหตุ3ประการค่ะประการที่1ก็คือตรวจสอบ
ค่ะ อือฮึ ไหมคะ
นะคะเยื่อบุโพรงมดลูกเรื่องของคนมีลูกยากนะคะแต่ปัจจุบันก็ใช้น้อยลงเพราะปัจจุบันใช้อัลตราซาวด์เข้ามาช่วยนะคะใช้วิธีอื่นเข้ามาช่วยนะคะประเด็นที่2ที่พบมากที่สุดนะคะก็คือการแท้งค้าง
ค่ะ ค่ะ โอ
หรือว่าแท้งไม่หมดแท้งไม่ครบ
อืม
ค่ะ
นะคะก็คือแท้งลูกแต่โรคก็ยังค้างอยู่ข้างในหรือบางคนไม่แท้งนะคะเด็กเสียชีวิตอยู่ข้างในแต่ต่ำกว่า3เดือนตอนนี้ก็ใช้วิธีขูดมดลูกนะคะประเด็นที่3ก็คือมีเลือดออกนะคะผิดปกติในช่วงที่อายุ40ขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะมีเลือดกระปิดกระปรอยสงสัยว่าจะเป็นอาจจะเป็นเนื้อโพรงมดลูกผิดปกติเนื้อหนามีเนื้องอกหรือเป็นมะเร็งโพรงมดลูก
อืม
ครับ
การขูดมดลูกนี่ก็ทำได้2แบบก็คือ1ฉีดยาชาทำ
ครับ
ค่ะ
ก็คือใช้ยาชาเนี่ยบล็อกที่ปากมดลูกนะคะฉีดยาชาทำไม่ต้องเข้าห้องผ่าตัดอีกอันหนึ่งก็คือวางยาสลบเลย
ค่ะ
อืม
คือเข้าห้องผ่าตัด
โอ้
นี่หลังขูดมดลูกจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะมีแผล
ค่ะ
สมมุติว่าเราเป็นแท้งใช่ไหมคะก็จะมีส่วนที่โรคเกาะแล้วก็ขูดก็จะมีแผลที่โรคเกาะ
อืม ค่ะ
ก็จะใช้เวลาสมานแผลหรือกรณีที่เราไปขูดในกรณีที่ว่ามีเลือดออกผิดปกติแล้วก็ขูดทั่วๆก็จะมีแผลก็ต้องใช้เวลาสมานแผลเหมือนกันโดยทั่วไปใช้เวลาประมาณแล้วแต่ขนาดของมดลูก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าขนาดมดลูกต่ำกว่า2เดือนหรือต่ำกว่า3เดือนก็ใช้เวลา2สัปดาห์ถึง1เดือนแผล
อืม
ค่ะ
ก็หาย
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เว้นเพศสัมพันธ์ทีนี้บอกไม่เว้นได้ไหมก็ได้
ค่ะ
แต่ว่ามันอาจจะทำให้มดลูกอักเสบตัวน้ำเชื้อเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรค
ค่ะ
ที่ไปทำให้แผลอักเสบทำให้โพรงมดลูกอักเสบได้
ค่ะมาถึงอีกหนึ่งคำถามค่ะคำถามของเรานะคะมาทางสายโทรศัพท์
ว่าเวลา มีเพศสัมพันธ์กับแฟนอย่างเงี้ยค่ะชอบมีเพศสัมพันธ์ด้านหลังมีปัญหาตรงว่าเป็นคล้ายๆกับสายลมออกมาค่ะออกมาจากทางช่องคลอดอะค่ะ
อ๋อมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักหรือมีเพศสัมพันธ์
ทางช่องคลอดค่ะทางปกติ
อ๋อทางช่องคลอดค่ะ
ค่ะ
ของเราอะค่ะ
หมายถึงว่าเป็นท่าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าท่า doggy ปัญหาคือท่านี้เป็นท่าอัดลมค่ะ
โอ
นะคะท่า
้
อืม
อัดลมก็คืออัดลมเข้าเลยค่ะฉะนั้นก็จะต้องมีผายลมถ้าอัดแล้วลมไม่ออกอันนี้อันตรายนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อืม
มันจะเข้าไปในเส้นเลือดอะไรต่างๆได้
ค่ะ
จริงๆก็คือท่าอื่นเนี่ยอาจจะไม่อัดลมเช่นฝ่ายหญิงอยู่ด้านบน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะอันนี้ไม่อัดลมเข้าแต่ฝ่ายชายอยู่ด้านบนก็อัดลมเข้าฉะนั้นธรรมชาติก็คือเข้าแล้วก็ต้องออกค่ะอธิบายเขาฟังว่า
อืม
ค่ะ
มันเป็นท่าอัดลมธรรมดาฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เมื่ออัดลมก็ต้องมีเสียงลมออกมานะคะ
ค่ะ
ทีนี้มีวิธีที่จะทำให้มันเสียงลมออกมาน้อยหน่อย
ทำยังไงคะ
ก็คือเราต้องขมิบค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือว่าเวลามีเพศสัมพันธ์ท่านี้เราต้องขมิบเพื่อไม่ให้ลมเข้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้อวัยวะเพศของฝ่ายชาย
อืม
ค่ะ
กระชับพอดี
อืม
อืม
เพราะว่าถ้ามันมีช่องทางปุ๊บลมจะเข้าทันที
ครับ
ค่ะ
นะคะเป็นท่าอัดลมอยู่แล้วฉะนั้นฝ่ายหญิงต้องขมิบ
ค่ะ
ช่วยนะคะ
อืม
แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ผล 100% เพราะลมมันก็จะ เล็ดลอดเข้าไปได้
แสดงว่าคือตรงนี้เราไม่ได้ผิดปกติอะไร
ไม่เลย
ใช่ค่ะไม่ผิดปกติเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอสบายใจขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ค่ะขอบคุณ
อืม
โอ้ค่ะขอบคุณคุณไก่นะคะ
มากค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
กาย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณครับคุณหมอคนเก่งของเราด้วยนะครับคุณหมอวิวหรือว่าคุณหมอชัญวลีศรีสุโขขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณใจจ้า
ก็ย มีเขา มีคนโน้น
ก่อนที่เราจะมีความรักกับใครสักคนหนึ่งหรือว่าการเรียกว่าการคบกันหรือการเป็นแฟนกันเนี่ยผมว่าเราควรใช้เวลาเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเขาเยอะๆครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีเวลาเรียนรู้เขาเยอะเราก็จะไม่มีทางรู้ว่าตัวตนของเขาจริงๆเป็นยังไงแล้วจะเข้ากับเราได้จริงหรือเปล่าเราจะอยู่กับเราได้นานไหมนะฮะควรให้เวลากับตรงนั้นนิดนึงนะฮะใช้เวลากับมันเพื่อเรียนรู้ครับว่าคนที่เราคุยเนี่ยสามารถคบกันเป็นแฟนได้หรือเปล่าแล้วถ้าคบกันเนี่ยจะเข้าใจเราไหมแล้วก็อยู่กับเราได้นานไหมก็ขอฝากตรงนี้ไว้แล้วกันครับผม